สวัสดีครับ ผมเกียร์รถสวยปทุมธานีครับ วันนี้ครับผมมีรถเก๋งเกียร์ออโต้สภาพสวยๆ ราคาเบาครับ มานำเสนอพี่ๆชมกันหนึ่งคัน คันนี้นะครับเป็น Toyota Vios นะครับ เครื่องยนต์ 1.5 เกียร์ออโต้ตัว ES นะครับ เป็นตัวพวงมาลัยเบี้ยว ABS Airbag นะครับผม รถคันนี้เป็นปี 2012 รถบ้านเล่มพร้อมมือเดียวป้ายแดงรถสภาพสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถรอบคันกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ รถคันนี้เป็นสีสันขาวเดิมโรงงานนะครับ สีสันโดยรวมรอบคัน สวยเงาฉ่ำจะมีริ้วมีรอยบ้าง เล็กน้อยนะครับ ตามอายุการใช้งาน แม็กเดิมโรงงานโตโยต้าขอบ 15 นะครับ ยางใหม่ปี 2025 สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ดอกยางสภาพ หนาๆ ลึกๆแบบนี้เลยนะครับผม ภาษีคันนี้ปี 2569 วันที่ 31 พฤษภาคมนะครับ ไฟหน้าสวยใสไร้ริ้วรอยไม่มีแตกไม่มีหักกระจังหน้าโครเมียม โลโก้โตโยต้าชัดเจนรถคันนี้ สภาพสวยมากนะครับ เป็นรถบ้านๆเลยนะครับ จะมีริ้วมีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ ตามอายุการใช้งานรถคันนี้ ไม่เคยแต่ง ไม่เคย modify ครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เจ้าของเป็นทหารอากาศนะครับผม รถสภาพสวยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดู ไล่ชมห้องเครื่องกันทีละจุดครับ รถคันนี้นะครับ วิ่งมาประมาณ 170,000กว่าโลนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดู ไล่ชมห้องเครื่องกันทีละจุดครับ อย่างแรกครับรถคันนี้น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับนะครับ สติกเกอร์มกสติกเกอร์ต่างๆ นานาอยู่ครบ โลโก้โตโยต้าครับ ชัดเจนนะครับ ประมาณนี้เลยน็อตฝั่งซ้ายครับ ไม่มีรอยขัน แบตเตอรี่ใหม่ GS นะครับ เบ้าซุ้มฝั่งซ้ายตะเข็บเม็ดอาร์คเรียงสวยน็อตแต่ละตัวไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับนะครับน็อตแก้มขวาเช่นกันนะครับผม ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับตะเข็บเม็ดอาร์คเบ้าซุ้มครับ เรียงสวยเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของคานหน้ากันบ้างนะครับ คานหน้านะครับตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกตัวรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อครับ เครื่องยนต์ก็จะคำว่าเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้แต่งไม่ได้ modify อะไรเลยนะครับ ผ้ากันความร้อน สวยตึงนะครับ ไม่มีหย่อนไม่มีขาดไม่มียุ่ย ดูรวมคันนี้รถสภาพสวย พร้อมใช้งานมากๆนะครับ ราคาคันนี้ประมาณแสนกลางๆนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ หาอยู่คันนี้ผมขออนุญาตแนะนำเดี๋ยวเรามาดูส่วนอื่นกันต่อครับ ไฟเลี้ยวข้างแก้มนะครับ กันสาดใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูมาชมภายในฝั่งคนนั่งกันครับ ภายในคันนี้นะครับ เป็นภายในดำนะครับ เป็นตัว ES ES คืออะไรนะครับ จะเป็นพวงมาลัยเบี้ยวนะครับ เป็นตัว Airbag คู่หน้านะครับผม และที่สำคัญนะครับ จะเป็นดิสเบรกคู่หน้า คู่หลังนะครับผม โดยรวมประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ แผงประตูสวยนะครับ ริ้วรอยการใช้งานน้อยกระจกไฟฟ้า ใช้งานปกตินะครับ ซอกเซิร์ฟประตูนะครับน็อตแต่ละตัวไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยขยับรถโครงสร้างเดิม ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ เรียงสวย อยู่ครบทุกจุดเลยนะครับคันนี้ราคาประมาณแสนกว่าบาท พี่ๆ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่หาอยู่คันนี้ ผมขออนุญาตแนะนำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอนโซลกันต่อครับ คอนโซลสวยนะครับ ริ้วรอยการใช้งานน้อยนะครับ ช่องแอร์สวยไม่มีแตกไม่มีหักเกียร์ออโต้นะครับ ภายในสวยมากนะครับ book service อะไรนะครับ คู่มือการใช้งานอยู่ครบเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเบาะกันบ้าง เบาะตัวนี้เป็นเบาะหนังดำนะครับผม สภาพสวยนะครับริ้วรอยการใช้งานน้อยไม่มีฉีก ไม่มีขาดนะครับ เป็นหนังดำตัดด้วยหนังดำ Alcantara นะครับ สภาพสวยมากพื้นพรมสวยสะอาด เพจเดิมโรงงานปี 2012 แท้นะครับน็อตประตูไม่มีรอยขัน เช่นกันนะครับ โอเคมาครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในประตูหลังกันบ้าง แผงประตูสวย ริ้วรอยการใช้งานน้อยมากๆนะครับ เบาะหลังก็สภาพสวยเช่นกันนะครับ ผมหัวหมอนไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ ประมาณนี้เลยพื้นพรมสวยหลังคานี่ขาวจั๊วะนะครับ รถคันนี้ขับขี่ดีมากนะครับ เครื่องดี เกียร์ดีนะครับ เปลี่ยน smooth ช่วงล่างแน่นนะครับ เป็นไฟท้าย 3 ขีดนะครับผม ปี 12 เป็นรุ่นครบรอบ 50 ปี เป็นตัว ES นะครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ คันนี้มีกล้องหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นกล้องเสริมนะครับผม โอเค มาครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฝาท้ายกันบ้างนะครับ ท่อเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนปลายทงปลายท่อนะครับน็อตฝาท้าย ไม่มีรอยขันแม้แต่ตัวเดียวนะครับ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบสีสันเนี่ย บางมากๆนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คฝั่งขวา อยู่ครบครับผม ซอกเดิม ตะเข็บเม็ดอาร์คเรียงสวย ทั้งซ้ายและขวานะครับ เดิมหมดครับผม ก็โดยรวมประมาณนี้ครับยางอะไหล่แม่ลงแม่แรง อยู่ครบนะครับ ชุดของชุดขันมีมาให้หมดครับผม ประมาณนี้ โอเค มาครับ เดี๋ยวเรามาดูสีสันฝั่งนี้กันบ้าง สีสันฝั่งนี้นะครับ สวยเงาฉ่ำเช่นกันนะครับ หลังคาสวย ไม่มีซีด ไม่มีด่างครับแผงประตู กระจกไฟฟ้านะครับใช้งานปกติชิ้นส่วนพลาสติก ไม่มีแตกไม่มีหักกระจกเดิมโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ สภาพเบาะฝั่งนี้ครับก็ สวยเช่นกันนะครับกรเกินประตูเดิมสนิทเลยนะครับ ซอกเซิร์กน็อตประตูไม่มีรอยขันตะเข็บเม็ดอาร์ค เรียงสวยมากๆนะครับ ก็คันนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับหาซื้อรถใช้ในชีวิตประจำวันนะครับราคาเบาๆนะครับประหยัดน้ำมัน ผมขออนุญาตแนะนำนะครับหรือท่านใดที่ว่า หารถคันแรกนะครับคันเล็กๆนะครับใช้งานราคาเบาคันนี้ ก็แนะนำเช่นกันนะครับผม แผงประตูฝั่งคนขับครับสวยนะครับกระจกไฟฟ้า4บานออโต้ฝั่งคนขับครับกระจกสามารถ ปรับพับเลนซ้ายขวาได้นะครับ คอนโซลสวยริ้วรอยการใช้งานน้อยนะครับรถคันนี้วิ่งมา 170,000 กิโล รถโครงสร้างเดิมนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับผม ประมาณนี้ สภาพเบาะฝั่งคนขับครับ สวยสติกเกอร์นะครับเดิมๆปีกเบาะสวยไม่มีฉีกไม่มีขาดเป็นผ้าอะคันทาร่านะครับส่วนตรงนี้เป็นหนังดำทั่วไปนะครับหนังเดิมสวยเลย นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ นิ่งๆเงียบๆเลยนะครับผม ท่อเธอเดิมโรงงานนะครับ เสียงเครื่องเงียบมาก โอเคมาครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน โอ้โหเสียงเครื่อง นิ่งสนิทเลย นิ่งเลยนะครับผม เงียบข้างเครื่องแห้ง ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นะครับเดินเรียบเงียบมาก เครื่องไม่มีสั่นไม่มีโยกนะครับ ราคาแสนกว่าบาทนะครับเกียร์ออโต้ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยนะครับได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะครับ ES นะ พวงมาลัยเบี้ยวนะครับยางใหม่ปี 25 ดิสเบรกคู่หน้าคู่หลัง ภาษี 69 รถเดิมน็อตไม่ขยับก็ สวยครับคำเดียวนะครับผมรถขับขี่ดีมากนะครับ สีสันก็ตามอายุรถนะครับก็จะมีริ้วมีรอยบ้างแต่โดยรวมสีสันคันนี้ ได้เดิมบางนะครับท่านใดซีเรียสผมก็สามารถ เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ได้ครับแต่สีสันได้เดิมบางมากๆเลยนะครับผม นะครับประมาณนี้เลย เครื่องก็ แห้งสนิทเดิมเลยนะครับสติกเกอร์ QR Code อยู่ครบทุกจุดเลย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักนิดนึงนะครับผมเสียงเบิ้ลเครื่อง ประมาณนี้นะครับ เสียงเครื่องเงียบมากนะครับ เงียบจริงๆ โอเค ก็เอาละครับ คันนี้นะครับ เป็น Toyota Vios เครื่องยนต์ 1.5 ตัว ES นะครับ ตัวท็อปสุด ปี 2012 เป็นรถบ้าน เล่มพร้อม เอกสารพร้อมโอนนะครับ รถบ้านมือเดียว สีขาวเดิมโรงงานนะครับ โดยรวมคันนี้สภาพสวยมากครับ ก็คันนี้นะครับ ผมขาย 175,000 บาทครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ท่านใดนะครับ สนใจโทร 081-771-1685 ครับ หรือเบอร์ 0622382519 ครับ รถคันนี้อยู่ปทุมธานีคลองห้าคลองหลวงครับ พี่ๆ เพื่อนๆ ท่านใดนะครับ อยากจะมาดูรถตัวจริงก็ search Google Map ว่าอบต.คลองห้าคลองหลวงปทุมธานีครับ ส่วนท่านใดนะครับ ไม่สะดวกมาดูรถทางเราก็มีบริการนะครับ ส่งรถฟรีทั่วไทยนะครับผม พี่ๆ ท่านใดนะครับ ที่สงสัยตรงไหนก็โทรคุยโทรสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับผม ผมเกียวรถสวยปทุมธานีครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ